ป้ายก็บอก โรงเรียนเป็นเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย ห้ามสูบบุหรี่ในโรงเรียน โรงเรียนเรารณรงค์เรื่องนี้มาตลอดเลยนะ แต่ทำไมคนบางกลุ่มชอบสูบบุหรี่ไม่เข้าใจเลยอะ
เออใช่ เวลานั่งเรียนใกล้ห้องน้ำทีไรนะ ก็เหม็นกลิ่นบุหรี่ทุกทีอะ
เออ นั่นดิ บุหรี่เขาว่ามันไม่ดีไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมคนเขาถึงสูบล่ะ
ติดมั้ง ไม่ค่อยชอบนะพวกสูบบุหรี่อ่ะ อยู่ใกล้ก็เหม็น จะทำอะไรก็ต้องคอยหลบๆซ่อนๆอีก ลำบากเนอะ ว่าไงอะแก
หรือว่าเขาจะเครียดอะ อืม แต่มันก็มีทางอื่นนอกจากสูบบุหรี่นะ บุหรี่อะเท่ากับยาเสพติด ไม่รักตัวเองอะและยังไม่รักคนอื่นอีก ว่าไหม
เออ ถูกต้องที่สุดเลย เออ พวกแก เมื่อวานน่ะที่เราเข้าร่วมโครงการของศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบเยาวชนพลยุติธรรมอ่ะที่เขาบอกโทษของยาเสพติดอ่ะ พวกแกจำได้ปะโคตรเยอะเลยอ่ะ
เออ เยอะเลยอะ มีอะไรบ้างนะ
เออ ก็มี ฟันเหลือง ตาแดง เล็บเขียว
กลิ่นปากเหม็นกลิ่นตัวรุนแรง
มะเร็งช่องปาก
มะเร็งปอด
เป็นโรคกระเพาะอาหารเป็นแผล
มะเร็งกล่องเสียง
เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
แบบแก
พวกแกไม่ใช่ฉันอย่ะเขาบอกโทษของคนที่ติดบุหรี่ แล้วก็บอกวิธีสร้างแรงจูงใจให้คนที่ติดบุหรี่เนี่ยเลิกบุหรี่ได้อีกด้วย เออเออพวกแกรู้ไหม ตอนกลางวันเนี่ยจะมีคุณหมอจากโรงพยาบาลสันป่าตองอ่ะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยแหละ เฮ้ย แล้วพวกเราจะไปที่ไหนกันดีอ่ะ
เออพาบ้านเราก็หิวเหมือนกัน
ไปไป
เออว่าไงเพื่อน ห้องน้ำเหรอ เออเออเดี๋ยวกูไปหา โอเคโอเคเพื่อนเดี๋ยวกูไปเว้ย เฮ้ย พวกมึงว่าบุหรี่มันดีจริงเหรอวะ
เฮ้ยมันก็ได้ดิวะไอ้เหี้ย มันก็ทำให้มึงลืมเรื่องเครียดๆได้นะเว้ยอย่างเรื่องผลสอบมึงที่มึงสอบไม่ผ่านน่ะมึงจำได้ป่ะ
เฮ้ย กูว่าคนส่วนมากที่ติดบุหรี่ก็มาจากความเครียดนั่นแหละ แต่บุหรี่ก็ไม่ได้เป็นหนทางเดียวที่แก้ปัญหาความเครียดนะเว้ยกูว่ามันน่าจะมีอย่างอื่นที่เราทำได้อะ
มึงเป็นบ้าอะไรของมึงวะไอ้เหี้ยว่ามึงจริงจังนะเว้ยมึงแดกยาลืมเขย่าขวดวะเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย
เออใช่วันนี้มึงเป็นไรวะฮะ
เฮ้ย กูว่ากูจะเลิกแล้วว่ะ
ฮะ อะไรนะ จะเลิกจริงเหรอ
เนี่ยมันไม่มันไม่แย่
น้ำหน้าไอ้มึงนะเหี้ยเลิกได้มึงบ้าเปล่าเนี่ย
น้ำหน้าอย่างมึงน่ะจะเลิกได้
เป็นไปไม่ได้อะ
เชื่อกูเหอะ
เฮ้ยได้เว้ย กูว่าได้ มันต้องได้จริงๆถ้าไม่ได้นะมาตบหัวมันเลยอะ
เออ ดูสิมันในนี้มัน อ้าว
จริงๆมันต้องได้สิมัน
มันเป็น
คนที่เขาเคยสูบกันอ่ะ เขาก็ยังเลิกได้ตั้งหลายคนเลย เดี๋ยวพวกมึงรอดูกูนะเว้ย
เฮ้ยท็อป
หึ
เป็นไรอ่ะ ทำไมดูหน้าเครียดๆอ่ะ
เปล่า เปล่าเปล่าไม่ได้เป็นไรนี่
เฮ้ย นี่สูบบุหรี่มาเหรอ
เออเครียดว่ะ
ก็รู้ว่ามันไม่ดีอ่ะ จะสูบทำไมอีก
ตอนนี้เราก็อยากเลิกอยู่นะบุหรี่อ่ะ แต่เราไม่รู้ต้องทำไงอ่ะ
ที่พ่อเลิกไม่ได้อ่ะ ก็เพราะว่ามัวหมกมุ่นเรื่องพวกนี้ไง ลองไปหาอะไรอย่างอื่นทำดูสิ เผื่อมันจะเลิกได้
เออแล้วมันมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างอ่ะ
ก็มันจะไปยากอะไร ก็อย่างโครงการติวศิษย์น้องของสภานักเรียนไง เขามีการสอนกีตาร์โปร่งด้วยนะ และช่วงเนี้ย ก็มีกีฬาสีให้นายเลือกเล่นตั้งหลายอย่าง เนี่ย อย่างน้อยก็ทำให้นายเลิกสูบบุหรี่ได้นะ
อืม ก็ขอให้มันได้ผลอย่างที่เธอบอกก็แล้วกันล่ะ
ปะเดี๋ยวเราพาไปก็ได้
อ๋อไม่ไม่เอาเลย
ไม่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 
เฮ้ยหลินเราไปซื้อขนมกันดีกว่า
เฮ้ยแกเดี๋ยวเราไปซื้อขนมกันนะ
เฮ้ยฝากซื้อหน่อยดิ
ไม่เอา จะไปเอาแป๊บเดียวเดี๋ยวจะมา
ไอ้จัง
แบบนี้แหละ
เออ งั้นเล่นกัน
อ่าดูนี่ดิจ้า
อะไรท้อค่อยๆพูดนั่งก่อน
ดูสิผลสอบเราได้คะแนนเยอะเลยแหละ
ไหนดูหน่อย เฮ้ยคะแนนเยอะเลยอ่ะเก่งมากเลยอ่ะ
ก็เพราะเธอไงต้าที่ทำให้เราเลิกบุหรี่ได้อะ ทำให้เราได้มีเวลาพัฒนาตัวเองอะ ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรเราเต็มใจช่วยนายเลิกบุหรี่ได้อ่ะก็ดีแล้ว
ต้องไม่หนูสินะ
เฮ้ยท็อป กูว่ากูอยากเลิกบุหรี่แล้วว่ะ
ฮะ